เคยตื่นมากลางดึก แล้วเจอเพื่อนหรือแฟนกำลังลุกขึ้นพูดคนเดียว เดินไปมา หรือทำท่าแปลกๆบนเตียงไหมครับ ไม่ต้องตกใจ เขาไม่ได้บ้า เขาแค่ละเมอเท่านั้นเอง แต่คำถามคือ ทำไมสมองถึงสั่งให้เราขยับตัวทั้งๆที่เรากำลังหลับอยู่ เดี๋ยวรู้เรื่อง การละเมอ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า sleepwalking หรือ somnambulism เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นขณะเราหลับลึกครับ หลายคนอาจจะเคยเห็น คนละเมอพูดคนเดียว เดินไปมา เปิดประตู หรือหนักหน่อยถึงขั้นทำอาหารกลางดึก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย และจำไม่ได้ด้วยซ้ำในตอนเช้า ช่วงที่การละเมอเกิดขึ้น มักจะเป็นช่วง non-REM sleep หรือช่วงหลับลึก ซึ่งในช่วงนี้สมองของเรายังไม่ได้ปิดสนิททั้งหมด แต่บางส่วนเริ่มตื่นขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว โดยเฉพาะส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ในขณะที่ส่วนที่รับรู้ความรู้สึก หรือการมีสติยังหลับลึกอยู่ แบบนี้แหละที่ทำให้เราทำอะไรแปลกๆ โดยไม่รู้ตัว นึกง่ายๆว่าเป็นสมองตื่นครึ่งเดียว ร่างกายเดินได้ แต่จิตใจยังหลับอยู่ครับ ทีนี้ทำไมเราถึงละเมอกันล่ะ จริงๆ แล้วสาเหตุมันมีหลายอย่างเลยครับ อันดับแรก ความเครียดหรือเหนื่อยล้ามากๆ เมื่อเราเครียดสะสมหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ระบบการนอนหลับจะทำงานไม่สมดุล เพิ่มโอกาสเกิดการละเมอได้มากขึ้น ต่อมาการนอนผิดเวลา หรือขาดการนอนเรื้อรัง คนที่นอนดึกมากๆ หรือเปลี่ยนเวลานอนบ่อยๆ วงจรนาฬิกาชีวภาพจะรวน การหลับลึกไม่เสถียร มีโอกาสละเมอมากขึ้นครับ นอกจากนี้พันธุกรรมก็มีส่วน ถ้าพ่อแม่เคยมีประวัติละเมอ ลูกก็มีแนวโน้มจะละเมอได้มากกว่าคนทั่วไป และยังมีอีก เช่นการใช้แอลกอฮอล์หรือยานอนหลับบางชนิด ส่งผลต่อสมอง ทำให้โอกาสละเมอเพิ่มขึ้น ส่วนในเด็กเล็ก การละเมอพบได้บ่อยมาก เพราะระบบสมองและการนอนหลับยังพัฒนาไม่เต็มที่ พอสมองสลับโหมดไม่สมบูรณ์ ก็เกิดภาวะละเมอได้ง่ายครับ หลายคนถามว่าละเมออันตรายไหม คำตอบคือ ส่วนใหญ่ไม่อันตรายครับ แต่มีบางกรณีที่ควรระวัง เช่นถ้าคนละเมอเดินออกไปนอกบ้าน หรือทำอะไรที่เสี่ยง โดยไม่รู้ตัว แบบนี้ถือว่าอันตราย มีบางเคสที่เปิดประตูออกไปนอกบ้านกลางดึก หรือทำอะไรที่ปกติแล้วจะไม่ทำ แบบนี้ต้องดูแลใกล้ชิดเลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าปลุกทันที เพราะถ้าเราปลุกแรงๆ คนละเมออาจตกใจ หรือมีปฏิกิริยารุนแรงได้ ทางที่ดีที่สุด ค่อยๆ พากลับไปที่นอนอย่างเบามือ และควรจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย ล็อกประตูหน้าต่าง เก็บของมีคมให้พ้นมือ ป้องกันอุบัติเหตุครับ ถ้าพบว่ามีอาการละเมอบ่อยมากๆ หรือรุนแรง ควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านการนอนหลับครับ สุดท้ายนี้ ถ้าใครเคยละเมอ หรือมีคนในบ้านละเมอ อย่าเพิ่งตกใจครับ เพราะอาการนี้ไม่ใช่อาการผิดปกติร้ายแรงเสมอไป แค่เราเข้าใจมันและจัดการดูแลให้ดี เราก็จะนอนหลับได้ดีขึ้นและปลอดภัยขึ้น เดี๋ยวรู้เรื่อง